สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Sek Food นะคะ ก็จะมาทำวุ้นสังขยากันค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็จะใช้น้ำเปล่าค่ะ อยู่ที่สองถ้วยตวงนะคะ หรือ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ
ผงวุ้นนะคะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ
อันนี้นะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวสังขยากันนะคะ เราก็จะใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ เบอร์หนึ่งนะคะ อยู่ที่สี่ฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา หัวกะทินะคะ เป็นหัวกะทิเลยนะ อยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงค่ะ หรือว่าประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใบเตยค่ะ หกถึงเจ็ด ใบนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมต่างๆนะคะ มาขยำกับใบเตยแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยำส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมต่างๆนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำใบเตยออกก่อนเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองด้วยกระชอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็นำไปกรองเลยค่ะ แล้วก็นำมากรองค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นค่ะ ลงไปต้มได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็นำวุ้นค่ะ มาต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ เราก็ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็จะคนให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวสังขยาไข่ของเราลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ อีกมือนึงนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะคนจนกว่าไข่ของเราจะสุกนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนค่ะในการต้มวุ้นของเรานะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวไข่มันจะเป็นก้อนไม่สวยค่ะ แล้วก็ต้มพอให้ไข่สุกก็พอค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไข่ของเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ เราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไปค่ะ ประมาณครึ่งฝาค่ะ หรือว่าประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่พิมพ์กันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นถาดก็ได้นะคะ ตามชอบตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็จะนำวุ้นนะคะ ใส่เหยือกไว้ค่ะ จะได้เทง่ายๆนะคะ เราก็จะเทให้เต็มพิมพ์ของเราเลยค่ะ สูตรนี้นะคะจะไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ ตัววุ้นก็ไม่กรอบจนเกินไปและไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ กำลังพอดีค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นกะทินะคะ แล้วก็มีแซมด้วยกลิ่นมะลิเล็กน้อย ตัดคาวค่ะ คาวของไข่ได้เลยทีเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พักทิ้งไว้นะคะ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอให้วุ้นมันเซ็ตตัวนะคะ จนแข็งตัวแล้วก็ นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ทานเย็นๆได้เลยค่ะ หรือว่าจะนำไปขายก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะเทให้เต็มพิมพ์แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้วุ้นแข็งตัวก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ วุ้นสังขยาของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆกันเลยค่ะ หอมหวานมันค่ะ ตัววุ้นก็จะไม่แข็งมากจนเกินไป และไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ